ความสุขของทุกคนนะคะ มันแตกต่างกันไปวัดกันไม่ได้ บางคนชอบที่จะอยู่บ้าน บางคนชอบที่จะออกไปเนาะ เสริมเดินเล่นช้อปปิ้งเป็นพลัง แล้วแต่แนวทางของแต่ละคนเลือกนะคะ เราจะมาวัดความสุขเหมือนชาวบ้านเหมือนคนอื่นเท่าๆกันไม่ได้ อันนี้คือหัวใจสำคัญนะคะ เรามองเพียงแค่ว่าตัวเราวันนี้ได้อะไรบ้างนะคะ ทบทวนดูซิชีวิตที่ผ่านมาจนถึงวันนี้เรามีอะไรบ้างนะคะ และเรารักษาอะไรไว้ได้บ้าง อันนี้คือหัวใจสำคัญ อยากบอกว่าอย่าห่วงมองสิ่งที่ขาด จนพลาดสิ่งที่มี รักษาความดีไว้เนาะ ความเติมความสุขในทุกๆวันให้กับคู่ของเรา อันนี้คือหัวใจเลยนะ ห่วงหาครอบครัวทางเมืองไทยนะคะ ห่วงสุดใจ แต่สุดท้ายเราก็ต้องทำใจนะคะ ดูแลไปด้านโน้นเป็นฝ่ายเงิน ด้านนี้เป็นพลังนะคะ เป็นกำลังใจและเป็นสีสันชีวิตที่ต้องอย่าลืมนะคะ คนใกล้ตัวของเราด้วยเนาะ คลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุข ขอบคุณ ขอบคุณที่มาส่งข่าวดีที่มาบอกว่าเนาะ หลายสิ่งหลายอย่างดีขึ้นนะคะ จากที่ได้มาพูดคุยกันเนาะ ไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสมหวังนะคะ ในแบบที่ตัว